สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rao Rak Phueanban เป็นช่องที่จะนำเสนอเรื่องราว หรือความคิดเห็นต่างๆ ทั้งในประเทศและนอกประเทศมาแปลให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ วันนี้ผมจะพาไปดูข่าวเกี่ยวกับสื่อ ของทางต่างประเทศได้ลงข่าวเรื่อง รายงานอันดับขบวนรถไฟของอาเซียนที่เร็วที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ อุตสาหกรรมรถไฟในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังพลิกโฉมไปอย่างรวดเร็ว หลายประเทศได้ลงทุนพัฒนาเครือข่ายรถไฟความเร็วสูง และระบบขนส่งที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน และสนับสนุนเศรษฐกิจในระดับประเทศ จากข้อมูลของ C Asia Stat ในปี สองพันยี่สิบสี่ เราสามารถเห็นแนวโน้มการพัฒนาที่โดดเด่นในหลายประเทศ โดยเฉพาะอินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทยและลาว ซึ่งมีการเดินหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูงอย่างมีนัยสำคัญ อินโดนีเซียได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในภูมิภาคนี้ด้วยการเปิดตัว วูดรถไฟความเร็วสูง ที่สามารถทำความเร็วได้สูงถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้เป็นรถไฟที่เร็วที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รถไฟเส้นทางนี้เชื่อมต่อจากกรุงจาการ์ตาไปยังเมืองบันดุง ซึ่งเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจสำคัญของประเทศ โครงการรถไฟความเร็วสูงเป็นผลลัพธ์ของความร่วมมือระหว่างอินโดนีเซียและจีน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผน Belt and Road Initiative ของประเทศจีน มาเลเซียมีระบบรถไฟที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะ เค แอล ไอ เอ Express ซึ่งเป็นรถไฟด่วนพิเศษเชื่อมต่อสนามบินนานาชาติกัวลาลัมเปอร์ กับตัวเมืองหลวงของประเทศ สามารถทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วยให้ผู้โดยสารเดินทางระหว่างสนามบิน และศูนย์กลางธุรกิจของกัวลาลัมเปอร์ ได้ภายในเวลาเพียง ยี่สิบแปด นาที นอกจากนี้มาเลเซียยังมี Electric Train Service ซึ่งให้บริการเดินทางระหว่างเมืองหลักต่างๆในประเทศ เช่นกัวลาลัมเปอร์ อิโป และปีนัง โดยทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือเป็นระบบขนส่งที่มีบทบาทสำคัญในการลดการจราจรบนท้องถนน และเพิ่มตัวเลือกการเดินทางที่สะดวกสบายมากขึ้น ประเทศไทยมีระบบรถไฟที่กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในเส้นทางสำคัญคือ เส้นทางสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตลิงก์ที่สามารถทำความเร็วได้ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นเส้นทางหลักที่เชื่อมโยงสนามบินสุวรรณภูมิกับกรุงเทพ ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกให้กับนักเดินทางทั้งในและต่างประเทศ ในอนาคตประเทศไทยมีแผนพัฒนารถไฟความเร็วสูง ที่จะเชื่อมโยงกับจีนผ่านทางประเทศลาว รวมถึงโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ที่คาดว่าจะเป็นโครงข่ายสำคัญในการพัฒนาเขตพิเศษภาคตะวันออก ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์ในภูมิภาค โครงการรถไฟความเร็วสูงลาวไชน่าเรลเวย์ เป็นโครงการรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมต่อระหว่างลาวและจีน โดยสามารถทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เส้นทางนี้เปิดให้บริการในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเศรษฐกิจลาว โดยช่วยเพิ่มโอกาสทางการค้า การลงทุนและการท่องเที่ยว ปัจจุบันลาวมีแผนขยายเส้นทางรถไฟเพิ่มเติม เพื่อให้เชื่อมต่อกับประเทศไทยและมาเลเซีย ซึ่งจะทำให้เส้นทางขนส่งจากจีนไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีความสมบูรณ์มากขึ้น และลดต้นทุนโลจิสติกส์ของธุรกิจในภูมิภาคนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเทศไทยยังมีแผนพัฒนาเส้นทางรถไฟความเร็วสูง ที่จะเชื่อมต่อกับลาวในอนาคต ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญในการเชื่อมโยงเศรษฐกิจของประเทศ เข้ากับเส้นทางสายไหมของจีน นอกจากนี้ยังมีโครงการรถไฟรางคู่ที่กำลังทยอยเปิดให้บริการ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งสินค้า และผู้โดยสารภายในประเทศ หลังจากข่าวนี้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีคนแสดงความคิดเห็นเอาไว้เป็นจำนวนมากเลยครับ มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย โดยวันนี้ผมจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นต่างๆ จากช่องทางสื่อของชาวต่างชาติกันเลยนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ เริ่มที่คุณเฟลิกซ์ลูอิส ได้กล่าวเอาไว้ว่า ประเทศของเรามีปัญหาด้านโครงสร้างพื้นฐานหนักมาก โดยเฉพาะการคมนาคมในเมืองใหญ่ๆ อย่างในมะนิลาที่มีรถไฟ เอ็ม อาร์ ที กับ แอล อาร์ ที ที่มีอยู่ตอนนี้ก็ใช้งานหนักเกินไป ตัวรถไฟก็มีปัญหาชำรุดอยู่บ่อยๆ จนคนไม่อยากมาใช้งาน การจะมาสร้างรถไฟความเร็วสูง อาจไม่ใช่คำตอบสำหรับฟิลิปปินส์ในตอนนี้ เราควรเน้นไปที่การปรับปรุงระบบรางในเมืองก่อน ความคิดเห็นต่อไปครับจากคุณมิงลาน ได้กล่าวเอาไว้ว่า แค่การเดินทางจากฮานอยไปโฮจิมินห์ยังใช้เวลาเกือบ สามสิบ ชั่วโมง แล้วแบบนี้เวียดนามจะแข่งขันกับเพื่อนบ้านได้ยังไง อยากให้รัฐบาลลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทางรางให้มากกว่านี้ ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณเหงียนตันฟัตได้กล่าวเอาไว้ว่า ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจเวียดนามจะเติบโตเร็วมาก แต่ถนนและโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆของเรายังล้าหลัง เมื่อเทียบกับอัตราการเติบโตของเมืองใหญ่ ถนนในฮานอยและโฮจิมินห์เต็มไปด้วยมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ที่จราจรติดขัดอยู่ตลอดเวลา ความคิดเห็นต่อมานะครับจากคุณ จูลิน ได้กล่าวว่า เราเห็นโครงการรถไฟในมาเลเซียถูกล้มเลิกมาหลายครั้ง เพราะเปลี่ยนรัฐบาลไปไปมาๆ แล้วแบบนี้เมื่อไหร่ประเทศของเราจะมีโครงการที่มันเกิดขึ้นมาได้จริงๆสักที ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณบาฮา ได้กล่าวว่า ตอนนี้ไม่มีประเทศไหนในอาเซียนที่มีรถไฟความเร็วสูงเท่าอินโดแล้ว รถไฟของวูดเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ต่อไปอินโดจะพัฒนารถไฟข้ามเกาะ และกลายเป็นประเทศที่มีระบบขนส่งดีที่สุดในภูมิภาคนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณเหงียน มินฮุง ได้กล่าว เวียดนามยังมีปัญหาหนักเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน รถไฟความเร็วสูงอาจจะเป็นความฝันที่ไกลเกินไปสำหรับตอนนี้ รัฐบาลควรลงทุนกับระบบขนส่งมวลชนพื้นฐานก่อน เช่นรถไฟชานเมืองและรถเมล์ ที่นี่รถไฟเก่ามีปัญหาบ่อยมาก ทั้งสายรถไฟที่ชำรุด และตารางเวลาที่ไม่แน่นอน ถ้าไม่แก้ไขเรื่องเหล่านี้ก่อ คงจะยากที่จะพัฒนารถไฟความเร็วสูงได้ และก็ความคิดเห็นสุดท้ายของวันนี้นะครับ จากคุณลีเซิงหยง ได้กล่าวเอาไว้ว่า มาเลเซียเจอปัญหานักการเมืองแย่ๆ มานานจนทำให้ประเทศถดถอยในหลายด้าน แต่เราก็ยังหวังว่าประเทศจะกลับมาดีได้ ถ้าไทยพัฒนารถไฟความเร็วสูงได้สำเร็จก็อาจจะแซงหน้าเราไปเลย เพราะตอนนี้เราเองก็ยังไม่เห็นความคืบหน้าในโครงการรถไฟความเร็วสูงระหว่างมาเลเซียไปสิงคโปร์เลย ขนาดเป็นเส้นทางสั้นๆ และมีเงินทุนพอที่จะสร้าง แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็จบไปแล้วนะครับกับความคิดเห็นที่ผมได้รวบรวมมาแปล แล้วนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หากเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ อนาคตของระบบขนส่งทางรางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงเป็นเรื่องที่น่าจับตามอง และการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจะเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ผลักดันให้ภูมิภาคนี้ก้าวสู่ยุคใหม่ของการคมนาคมอย่างแท้จริง หากผมแปลหรือทำเนื้อหามาผิดพลาดประการใด ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมขอฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปมาให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับ